สวัสดีครับ ชุดนี้เป็นชุดหน้าต่างบานเปิดครับผมที่การใช้งานเบื้องต้นนี่คือนี่ครับมือจับตรงกลางบาน เราดึงขึ้นจะเป็นการปลดล็อกแล้วดันออกไปจะเป็นการเปิดครับ ดึงเข้ามา จนสุดแล้วเราค่อยผลักก้านลงจะเป็นการล็อกครับ นี่ครับ การสวิตช์เบื้องต้นใช่ไหมครับก็คือ เราเปิดออกไปใช่ไหมครับ ตัวนี้จะมีร่องของบานพับอยู่ซึ่ง เราทำความสะอาดเดือนละครั้งก็ได้ครับหรือกรณีที่บานมันฝืด เราใช้โซเน็กฉีดเข้าไปในร่อง ข้างบนและล่างครับ กรณีนี้จะทำให้บานลื่นขึ้นจะเป็นข้อควรระวังใช่ไหมครับก็คือชุดบานเปิดนี้ ตรงมือจับนี้ แขวนของไม่ได้ครับซึ่งการแขวนของเนี่ยจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยชำรุดเสียหายได้ แล้วก็ การใช้งานโดยข้อระวังก็คือห้ามล็อกแล้วก็ดันเข้ามาครับกรณีเราล็อกดันเข้ามาปุ๊บ จะทำให้มือจับหักได้ครับก็คือเราจะต้องดันขึ้นดันก้านมือจับขึ้นแล้วเราก็ค่อยดึงเข้ามา แล้วเราค่อยปลดล็อกลง ซึ่งวิธีนี้จะทำให้มันไม่เสียหายได้ครับ